เรามาเล่าต่อถึงคนประเภทแรกกันนะครับ คนประเภทแรกนี่ไม่ต้องไปมองใครไกลเลย มองมาที่ตัวเราเนี่ย เราเองก็ยอมทนทุกข์ทุกอย่างเพื่อมีความสุขในวันข้างหน้า ว่าง่ายๆก็คืออดเปรี้ยวไว้กินหวานเนี่ย ยอมอดทนตอนนี้เพื่อ ความสุขในอนาคต เราทุกคนต่างผ่านการ เรียน ในระดับ ประถมมัธยมมหาลัย แล้วก็ทำงาน ทุกคนล้วนแล้วแต่ ผ่าน การฝึก ให้รู้จักเรียนรู้ต้องดิ้นรน เพื่อไปถึงเป้าหมาย บางอย่าง ที่ เราเองก็อาจจะไม่ได้คาดหวังสิ่งนั้นเลยก็เป็นได้ เริ่มจากเด็ก สมัยเด็กๆกว่าเราจะ เรียนจบได้ เราต้องผ่าน การ เรียนหนังสือ เราดิ้นรนอ่านหนังสือ บางคนอาจจะไม่หลับไม่นอน ดิ้นรน เพื่อจะได้คะแนนสอบที่ดี ก็เพื่อที่จะ ได้งานทำที่ดีมีความรู้มีความสามารถมากขึ้น ความกดดันก็มากขึ้น เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น จนกระทั่งเกิดความเครียดความกังวล เกิดความทุกข์ใจอย่างมหาศาล เด็กทุกคนเติบโตมาอย่างนี้ เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนพยายาม ดิ้นรนให้ ได้มาซึ่งอาจจะเป็น ความรู้ในรูปแบบหนึ่ง หรือ ใบหนึ่ง ที่เป็นตัวการันตีว่า คุณผ่าน ความกดดันในลักษณะนี้มาจนได้ดี สุดท้ายแล้ว ไอ้ใบนี้ก็ทำให้เราไปประกอบวิชาชีพได้ เมื่อเราไปประกอบวิชาชีพ หน้าที่เราความรับผิดชอบเราก็สูงตามความรู้ที่เรามี เมื่อเรามีความรู้ความสามารถมากขึ้นมากขึ้น หน้าที่การงานความรับผิดชอบทั้งหมดก็จะมาถาโถมมาที่เรา ความเครียดความกดดันก็จะยิ่งมากขึ้น ในทางกลับกัน ผลตอบแทนผลลัพธ์ที่มันได้ จากความรู้ความสามารถที่มันมากขึ้น มันก็ทำให้เราได้รับในส่วนนี้มาก เหมือนเป็นรางวัลให้เรา แต่สุดท้ายแล้วจริงๆแล้ว เราก็ต้องผ่านความทุกข์ทนในการตากตำทำงาน ดิ้นรนเพื่อ เพื่อรางวัล เรา ก็ไล่ล่าเป้าหมายกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แม้กระทั่ง เราทำงานแล้วเรา มีอายุที่มากขึ้น เราก็มักจะหา อาชีพเสริมมากขึ้นเพื่อให้รายได้มันเพิ่มมากขึ้น เพื่อตอบสนองไอ้ความสุข ที่มันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะเป็นการหารายได้เสริม การลงทุนเพิ่ม เมื่อใดก็ตามเราทำเพิ่มปุ๊บ ความกังวลก็เกิดขึ้น จะเจ๊งไหม ไอ้ที่ลงทุนไปก็เกิดความทุกข์อยู่ดี ทั้งหมดนี้ก็ทำให้เรา ได้ผลตอบรับที่มากขึ้น เมื่อเราได้ผลตอบรับที่มากขึ้น เราก็ยิ่งมีความกังวลมากขึ้น แม้กระทั่งเราแก่ตัวไป เรามีลูก เราก็เอาไอ้สิ่งที่เรา ได้มาเนี่ยจากความสุขที่ มากมหาศาลของเรา ไปต่อยอด แม้กระทั่งสุดท้ายแล้ว เราแก่ตัวไป เราก็อาจจะต้องดิ้นรน เลี้ยงลูก เลี้ยงครอบครัว เพื่อให้เรา มีความสุข ในวันข้างหน้าอีกเช่นเคย บางครั้งเราก็ลืมมองไปว่า จริงๆแล้วณปัจจุบันเนี่ย เรามีความสุขมากแค่ไหน กับการได้ทำตรงนี้ เขาเลยอยากให้เราเนี่ย มองดู ตัวเราเองเนี่ย ในสายตาคนข้างนอกที่มองมานะ ในสายตาคนข้างนอกที่มองเรา แล้วลองแนะนำตัวเองสิว่าเราจะแนะนำตัวเองไงว่า ทำไมเราถึง ยังดิ้นรนเช่นนี้ต่อไปไล่ล่าเป้าหมายนี้ต่อไปไม่รู้จักจบจักสิ้น ลองให้คำแนะนำตัวเองดู ลองหาสิ่งที่ตัวเองต้องการดู เขาก็ฝากคนประเภทแรกไว้ประมาณนี้นะครับ นี่คือคนประเภทแรกก็คือยอมทุกข์ตอนนี้ เพื่อมีความสุขในอนาคต จะเป็นเหมือน เราทุกๆคน น่าจะผ่านจุดนี้กันมาทั้งนั้น